หลังจากที่มีรายงานจาก Honda เกี่ยวกับประกาศรีคอลในสหรัฐอเมริกา ในหลายโมเดลที่พบอาการพวงมาลัยทำงานผิดปกติ ซึ่งมีรถที่อยู่ในข่ายมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคัน แน่นอนว่าปัญหาดังกล่าวมีในไทยเช่นกันนะครับ จึงเกิดคำถามว่าเมืองไทยมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้หรือไม่ ล่าสุด Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด แจ้งข้อมูลเตรียมความพร้อมในการเรียกรถเข้ารับการตรวจสอบแก้ไขจากปัญหาชุดแร็คพวงมาลัยแล้วนะครับ โดยแนวทางการแก้ไขและขั้นตอนจะมีดังนี้ จากปัญหาแร็คพวงมาลัยของรถยนต์ Honda ที่มีอาการฝืดและหนักผิดปกติ ในกลุ่มผู้ใช้พบกันหลายคันเลยนะครับ ทั้ง Honda Civic และ CR-V ทำให้ Honda ได้ออกประกาศบนเว็บไซต์ โดยมีเนื้อหาดังนี้ ขอแจ้งข้อมูลเตรียมความพร้อม เกี่ยวกับการเรียนเชิญรถยนต์เข้ารับบริการ ตรวจสอบชุดแร็คพวงมาลัยในรถยนต์ Honda ในโมเดล Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และ Honda CR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมด้านอะไหล่ในการให้บริการแก่ลูกค้า เพื่อให้รองรับการแก้ไขครั้งนี้โดยเร็วที่สุด และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งลำดับต่อไปทางบริษัทจะจัดส่งจดหมายไปยังลูกค้าแต่ละราย เพื่อให้นำรถเข้ามารับบริการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาดังกล่าว บริษัทขอเรียนเน้นย้ำให้ทราบว่า มาตรการดังกล่าวเป็นมาตรการเชิงป้องกัน ที่บริษัทคำนึงถึงผู้ใช้รถยนต์ Honda ทุกท่าน ซึ่งเป็นหลักการทำงานของบริษัทเสมอมา และต้องขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นกับท่านลูกค้ามาณโอกาสนี้ สำหรับใครที่ใช้รถทั้งสองโมเดลดังกล่าว สักพักคงมีจดหมายไปถึงบ้านนะครับ หรือใครที่กำลังเจออาการนี้ สามารถติดต่อขอเคลมที่โชว์รูมได้เลยนะครับ